อันนี้คือไมค์วิเศษนะคะ เวลาไมค์นี้มันไปจ่อที่ใครคนนั้นก็จะร้องเพลงได้ค่ะ สอง
ทุ่งกระจุมทอง
อ่ะเอาสาม
บุษบาตาคมอะไรวะ
เอาแก้ตัว
ข้าเจ้ามีนามว่าบัวคำเกิดมาลำพังในดอกบัวได้พ่อฤาษีชุบเลี้ยงตัวงามดังดอกบัวกลางพงไพร
ดีมาก อ้าว ร้องเพลงค่ะ ไมค์มาแล้วค่ะ
เฟี้ยวเราไม่เฟี้ยว ดมเราไม่ดมเราแดงเราเพียวๆเราไม่เคี้ยว ถามนั้นว่าใจนี่ว่างเปล่าและติดตามไม่ใช่ที่ละยังเอาเธอพูดไม่ดีนะ
เออ
โอ้ย
ไอ้ปุ้ยหนีไปแล้ว
โอ้ย สัญญาจ้า
อันนี้คือไมค์วิเศษนะคะ เวลาไปจ่อที่ใครแล้วคนนั้นต้องร้องเพลงค่ะ